ให้เสียงพากย์นรกโดย NAM SUNNY อืมชิว ปิวส์
เออโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้จับแล้วโอ้โอ้มันไปแล้วโอ้จับได้แล้วโอ้โอ้โอ้จับมา
ปิวส์ อืมกูเล่นกับมึงนี่ก็สนุกจริงๆเลยนะไอ้เหี้ยอืม ไหนดูซิเช็คดูเช็คห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวนะ
ตัวเองคิดถึงเราหรือเปล่า
นี่มึงเป็นใครเนี่ย
พอดีเราคิดถึงเราอยากขอกอดหน่อยสิ
มึงมายืนทำอะไรที่นี่ไอ้สัตว์ ถอยไปไอ้เหี้ยไปตายซะมึง
อ้าว ไอ้เจ็บจุง
เฮ้ยเล่นต่อดีกว่าเฮ้ย เดี๋ยวนะมันหายไปไหนละ ตัวเหี้ยนั่นหายเออโอ้โหมันอยู่นี่นี่เอง
เออมึงน่ากินจังเลยโอ้อยากกินจังเลยอยากมัมเอออะไร
เฮ้ย จ้องอะไร น่ารำคาญมาปิดม่านแม่งแป๊บ
กูจ้องมึงไง เอออย่าปิดกูไม่
อืมทำไมเสียงดนตรีมันอะไรวะนะโอ้
โย่แม่ยายสีเราบบักบักมีแม่ยายสีเราบบักบักมีเย่มึง
ร้องทำไมมันตกยุคไปตั้งนานแล้วไหนเปิดทีสิโอ้ เปิดอีกทีเปิดปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บเออ
สวัสดีครับ ขอตูด
เดี๋ยวนะกูรู้สึกว่ากูเห็นตัวอะไรเมื่อกี้แบบแบบ อ๋อ กูเห็นหน้ากากแล้วได้เวลาแก้แค้น <laughs> แกล้งแม่งเลยดีกว่า
เชี่ยเอ้ยแม่งต้องระบาดระบนแม่งต้องปีนท่อไปหามันอีกเออเออถึงละเออ เออตัวเชี่ยอะไรนะ
ว่าไงพวก กูก็เป็นหุ่นเหมือนมึงเลย นะ กูเป็นหุ่นเหมือนมึงเลย
หุ่นเฮียอะไรวะกูไม่เคยเห็น
เออ
ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ
เออ ถ่ายรูปด้วยเหรอวะเออเออเอา
แชะ ไปละ
เออ
โชคดี
ไป เอาเข้าไป เฮ้ยแต่ละมื้อแต่ละเดกู เอาละตอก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 อ้าเสร็จสักที ทีนี้พวกมันก็เข้ามาไม่ได้อีกแล้วเออ
น้ำลังแย้มเข้ามาสวัสดีครับ
เอออะไรวะ เอออะไรยังเงี้ยเออ มึงทะลุเข้ามาได้ยังไงเออ
ทำอะไรอยู่เหรอ ยิ้มแย้มด้วยความหน้าด้าน
จิ้มแม่งแป๊บหนึ่งตัวจริงปะเออตัว
เออหอย
โอ้โหมากันเป็นครอบครัวเลยมึงชิบหายละ มาแล้วเดี๋ยวรีบสาวด้วยกันเออผิดอันไอ้สัตว์อันนี้แหละถูกต้องเออโอเค
ว่ามึงเห็นอะไรแปลกๆไหมเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า
ก็ไม่นะ
งั้นก็โอเคจอง
จองจองจอง
อย่าให้รู้นะกูจับขัดคอแม่ง
พวกมันไปแล้วใช่ไหมนะ มันน่าจะไปแล้วล่ะอ้อยสบายหน่อยไหนขอตรวจสอบแถวๆนี้สิเปิดเปิดเปิดเอ้าไฟฉายทำไมไม่ติด
เฮ้ยกูขโมยแบตมึงมาใช้งานแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ อืมดูมันดูมันเยอะเย้ย
โอ้ย เฮ้ยมึงเสร็จกูแน่
คว้างแม่งสัตว์ปลาแม่งน่ารำคาญ
โทษอีกแล้ว
สมน้ำหน้าชอบแกล้งกูดีนะเออเสียงอะไรวะนะดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรมาทางนี้นะเนี่ย
น้องปามน้องปามมาแล้ว
เฮ้ย นั่นไงมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
น้องปามมาแล้ว
อืมดูสิมันจะทำยังไงกู
กูนี่แหละที่เป็นคนจัดการมึงเอง น้องปามมาแล้ว
นานจังเลยว่าอืมคันคันคันโอ้ย ฟิน
มึงตายอ่ะไม่น่าเลยกู
อืม ไม่โดนกู มันโง่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ จังเหอะ พวกเองอ่ะที่ยังไม่กดติดตามฉัน กดเอาไว้ซะ กดเยอะๆด้วย แล้วก็คลิปต้นฉบับอยู่ใต้หลังริมล่ะ ไปดูกันล่ะ ลิ้นกูเริ่มพันแล้วเนี่ย
Subscribe
ดูชี้อะไรข้างหลังกูนะ